กินมาม่าเผ็ดอ่ะ
ใช่ feel แบบกินมาม่าเกาหลีเผ็ด
กินแล้วเผ็ดดูซีรีส์ไปแล้วแบบโอ้ยโจอย่างเงี้ย
เออ โอ๊ยทำไมวะโจ
<laughs> โอ้ยโจ เปลี่ยนวิธีดูบ้างให้ปากมันแบบฉันเผ็ดจริงบอกเลยว่าเผ็ดจริง
เจอไปอีก เชื่อกูเถอะว่าเผ็ดจริงๆไม่ไหว
<laughs> เชื่อเถอะว่าเผ็ดจริง ขนาดนี้แล้วปากพอง
ผุพองเป็นหนอง
<laughs> พองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook YouTube ของโยทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชิ วันนี้นะคะมาในคอนเทนต์แต่งหน้าอีกแล้วค่ะ อยากจะบอกเท้าความไว้ว่าอยู่บ้านนานเกินรูปที่อัพลง IG หมดคลังค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาแต่งหน้าอัพลง IG เหมือนเดิมนะคะ ในลุคที่ว่ากักตัวอยู่บ้านกับลุคสาวเกาหลีค่ะทุกคน เย่ก็คือว่าสาวเกาหลีนะคะ จะต้องมีแบบผิวฉ่ำ glow อยู่แล้ว แล้วก็ด้วย skill การแต่งหน้าของโยเท่ากับ0นะคะ เราจะต้องมีตัวช่วยค่ะ ขอต้อนรับคุณชาปอง คุณชาปอง สวัสดีค่ะ คุณชาปองค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคอะไร คุณชาปองกำลังมีปัญหาที่ก้นของเขานะคะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวโทรหาโอมก่อน คุณโอมเข้ามาแต่งหน้าเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณโอมนะคะ เข้ามาเลย
เริ่มไหน
สวัสดีค่ะคุณโอมเดี๋ยวเราต้องเชิญคุณชาปองไปแก้ปัญหาขังกับตัวเองข้างล่างก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณชะปองเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีคุณโอมด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้หน้าตาดูสดใสดูจึ้งขึ้น
เพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องกักตัวใช่ไหมคะเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ดูแลตัวเองอย่างดีเนาะ
กักตัวนะคุณโอมก็เลยแบบว่า
มีเคราเป็นผู้ชายเออ
มีเครานิดหน่อย วันนี้มีโจทย์ให้ก็คือเป็นแต่งหน้าสไตล์เกาหลี คนเกาหลี เรามองเห็นแล้วผิวเขาสวยเนาะคุณโอมเนาะ
ผิวเขาฉ่ำน้ำมากคุณโย
ใช่ แล้วเราก็แบบเห็นว่าเขาเน้นกับการบำรุงจริงๆในการสกินแคร์
ใช่
ดังนั้นนะคะเราก็จะมาบำรุงผิวด้วยนี่ค่ะคุณโอมก็คือเป็น
ไหนคะ
บาโนมากิ Damage Skin Program Mask ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นมาร์กหน้าที่บอกได้เลยว่ามาร์กแผ่นหนึ่งเนี่ยเหมือนไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเลย แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะคะ จากโรงพยาบาลบาโนมากิคิดค้นซึ่งมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปี และที่สำคัญยาสารสกัดเขาเนี่ยพรีเมียมมากๆ คือมีสารสกัด
มีคาเวียร์ด้วยคุณโย
จากคาเวียร์ใช่ค่ะ
ดูเวอร์ดีเนาะมาดามบากิอ่ะต้องลองเดี๋ยวจะขโมยนะ
เวอร์มาก คือช่างแต่งหน้าที่แบบว่าต้องการเน้นความผิวความฉ่ำน้ำเขาก็จะมาร์กตรงนี้ก่อนแต่งหน้า
คุณโยเริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยค่ะ เราต้องบำรุงก่อนแต่งหน้านะคะคุณโอม
แต่งง่ายเนาะง่าย อ่ะเดี๋ยวมาขอช่วยคุณโยก่อน อย่าแกงนะคะ อย่าเปิดเบ่งเยอะ โอเค
เอาละค่ะ แล้วก็แผ่นมาร์คเขาเนี่ยนุ่มมาก
เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ จะมีความรู้สึกเป็นไง ความรู้สึกคือนิ่มแผ่นไว้เห็นไหมเขา
นุ่มมากเลยอะ
คือแผ่นมาร์คเขาไม่เหมือนแผ่นมาร์คทั่วไปจะบอกก่อนว่าเนี่ย
อ่ะ
คือมันมีความแบบว่าเป็นเหมือนฟองน้ำที่อบอุ้มสารสกัดไง
อบอุ้มน้ำไว้เหรอขอเวลามาก่อนนะคะ
อืม
เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังมาว่าจะเป็นยังไง ชุ่มชื่นมากแค่ไหน อุ้มน้ำมากแค่ไหนค่ะ ตอนนี้เราก็มาร์กหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณโอม
ฉ่ำน้ำมากคุณโยเรื่องจริง
สูตรที่โยใช้นะคะ ก็เป็นสูตร Damage Skin นะคะ เป็นแบบว่ากู้ผิวเสียสะสม ไม่ว่าจะเป็นนอนดึก หน้าโทรมนะคะ แบบว่าแต่งหน้าไม่ค่อยติด รูขุมขนกว้างนะคะ หรือว่าหน้าหมองคล้ำ ตรงเนี้ยก็จะแบบช่วยกู้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
แบบเร่งด่วนเนาะคุณโยเนาะ
ใช่ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ คนท้องสามารถใช้ได้ แล้วก็พี่ป้อมวินิตที่เขาเป็นช่างแต่งหน้าชื่อดังเนี่ย
ช่างแต่งหน้า
เขาแนะนำมาบอกว่าให้ใช้ตัวเนี้ยก่อนแต่งหน้า พอเรามาใช่ไหม หน้าเราก็จะผิวดี แล้วเราก็จะกินแป้งแบบผิวหน้าฉ่ำๆ แต่ไม่ใช่ฉ่ำแบบมันหยาแบบนั้นไม่ได้
ไม่ใช่สังขยาใช่ไหมคุณโยโอเค
ใช่ มันก็จะฉ่ำแบบสุขภาพดีค่ะถ้าใครสนใจก็ไปซื้อกันได้สำหรับการเตรียมผิวแบบเกาหลีที่วัตสันนะคะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วย จากราคา
เท่าไหร่คุณโย
150 บาท แล้วเหลือ 99 บาทนะคะ เป็นโปรแกรมมาร์กแบบนี้เลย
เวอร์นะ ก็คือเอาไปมากันเลยที่บ้านแต่งหน้าไม่แต่งหน้าก็ใช้ได้
ใช่แต่งหน้าติดทนนาน เพราะเมื่อเราผิวดี ผิวหน้าเรากินแป้ง เราก็จะแต่งหน้าออกมาฉ่ำ ต่อไปคุณโอมหลังจากที่เราบำรุงเสร็จแล้ว ก็คือการลงรองพื้น
ใช่
ต่อไปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องดีๆ ที่เราจะมาใช้วันนี้ นี่ค่ะ โยใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน จูจูเน่ ดงเบก plus DD Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก
เนี่ยขอลองเนื้อหน่อยคุณโย
ตัวนี้นอกจากจะปกปิดแล้วเนี่ย มันก็บำรุงผิวให้ขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ ก็จะมีวิตามิน B3 กลูตาไทโอน อัลฟาอาร์บูติน
คือจะบอกว่าจากที่สัมผัสเนี่ยคือการแตกตัวเป็นน้ำเนี่ยคือเวอร์นะมีสีส้มแดงนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ สีส้มแดงตัวนี้เนี่ยเป็นดอกดงเบก ราชินีกุหลาบจากเกาะเซจูคุณโอม เวอร์ไหมล่ะ
เวอร์
และที่สำคัญเนี่ยสามารถทาไปได้เลย ก็คือเหมาะสำหรับอากาศเมืองไทย สมมุติว่าเราแบบอยากได้ความ dewy แต่ถ้ามันเหนอะหนะหนาเตอะอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไหวนะมันก็จะหย่านะคุณโย
มันก็จะยะหยาบ้าบ่านะคะ ราคา 49 บาท สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ค่ะ
อ่ะคุณโยเดี๋ยวทาข้างนี้เลย จะบอกว่าจากที่เราทาไปครึ่งหน้านะเกลี่ยง่ายมากหน้าขาวแต่ไม่วอกตัวจะไม่เทาเพราะว่าบางตัวเนี่ยทาแล้วจะแบบ
ค่ะ เทาไหม
น้องเขาจะตะโกนออกมาแต่อันเนี้ยมันจะมีผิวมีความเป็นผิวแล้วก็เกาหลีเกาหลีจริงผิวดีใช้ได้นะคนไทยใช้ได้แล้วผิวไม่มันแต่ว่ามีความเหลือบ
ตะโกน ทุกคนเดี๋ยวอันนี้โอมลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ ฝั่งนี้เนี่ยคือฝั่งที่
ทาแล้ว
ทาแล้ว แล้วส่วนเนี้ยก็จะแบบมีพวก
ผิวจริงที่แบบบำรุงไปแล้วเนาะ
ผิวจริง
เห็นความแตกต่างชัดเจน หลังจากที่เราลง glitter กลิตใจไปแล้วนะคะเราก็จะเกลี่ยสีให้มันมีความแบบนัวเพราะว่าจะบอกว่าการแต่งหน้าที่แบบแบลเนี่ยต้องไม่มีที่มาที่ไปใช่ไหมคุณโย
ใช่ แต่งไปเลย ไม่ต้องมีที่มาที่ไป เหมือนแดดเราตอนนี้
มัน
ก็ไม่มีที่มาที่ไป เดี๋ยวมา
ก็ติดติดดับดับ
โอเค เดี๋ยวมาแล้วสวย พอแดดไปปุ๊บ โอเค
ยังไงว่ากันต่อไปนะคะ
รู้เรื่อง ต่อไปค่ะคุณโอมทำอะไรต่อ
กรีดอายไลเนอร์
อุ๊ย เราไปรวดเร็วมากเลยนะ
รวดเร็วมากเพราะว่าคือสองสีเนี้ยคืออยู่ละไม่ต้องใช้อะไรเยอะเนาะ
Challenge วันนี้ก็คือโอมแต่งข้างหนึ่งโยชิ แต่งข้างหนึ่ง
หรอ
เอามาเอามา
ไม่ได้
liner เราก็ต้องแบบว่าลากตรงมาแบบตกๆนี่
ตาตกๆเนี่ยเขาบอกว่าจะมีความออดอ้อน
ใช่ อ้อนมา
อ้อน
อ้อนอะไรคะ
อ้อนอะไร อ้อนอะไรวะ
อ้อนลินตูนค่ะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะอันนี้เสร็จใช่ไหมคะเราก็
ค่ะ
เกลี่ยให้มันเป็นฝุ่นนะคะ
คือเดี๋ยวนี้ตั้งแต่แบบว่าคุณโรเซ่แบ็คพิงเนี่ยเขาก็จะมีความกรีดอายาวๆถูกไหมตาเราก็จะมีความแบบเฉียวยาวขึ้น
ใช่ ตรง ใช่ต่อไปนะคะเราก็จะใช้
แต่ถ้าสายฝออ่ะเขาก็จะแบบ
เฉียวขึ้นเป็น cat eye
ขึ้นแบบนี้ไม่เพียวดึงหน้า
อันนี้เราก็จะแบบว่ากรีดขอบตาล่างนิดนึง
ค่ะ
เราจะไม่กรีดเยอะ
ขั้นตอนไม่เยอะนะเนี่ย
อุ้ยเมื่อกี้เราลืมเติม glitter ข้างล่างขออนุญาตเติมนิดนึงนะคะสีชมพูชมใจเหมือนเดิม
แล้วระหว่างแบบอายไลเนอร์ดินสอกับเป็นน้ำน้ำอะค่ะมันให้ความสำคัญแตกต่างกันยังไงคุณโอม
อย่างดินสอเราว่าเราเขียนง่ายแล้วเนื้อมันจะไม่ได้ปึกเท่าแบบน้ำ
อ๋อถ้าแบบน้ำ
เนื้อมันจะมีความแบบ
คือความคมชัดเนาะ
ใช่แบบน้ำมันจะมีความ sharp มันมีความคมแต่ถ้าแบบดินสอมันจะมีความละมุนละไมละม่อมละเมียดอย่างเงี้ยมาหมดสายละ
เออ ละมุด
<laughs>
ละมุดด้วย
โอเคแต้มมาถึงหัวตาเลยค่ะ
นี่มีความรู้สึกว่าถ้ามี glitter ใต้ตาหรือว่าแบบมีวิงวิงใต้ตาตาเราจะดูโตขึ้น
ตัวจริง
แต่เราต้องทำอย่างนี้นะให้เป็น feel dolly eye
โอเคต่อไปตาขนตาค่ะเร็วมะ
เร็วมาก
มันจริงๆเกาหลีเนี่ยเขาจะเน้นที่การบำรุงผิวคุณโย
อ๋อ
พวกขั้นตอนตรงขั้นตอนตาเคยดูซีรีส์มะ
มีความรู้สึกว่าเกาหลีเขาแต่งเหมือนไม่แต่งเนาะแต่เขาก็แต่ง่
ใช
งงไหม
ใช่เขาบอกว่าแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งยากกว่าแต่งหน้าจัดเต็มจริงหรือไม่คุณโอมว่าไง
จริง
จริงเพราะว่าเราต้องดูแลผิวอย่างถ้าเราเต็มผิวดีก็คือจบ
อืม
ผิวหน้าอย่างโอมเงี้ยแต่งเหมือนแต่งยาก
แล้วพิมพ์หน้าแบบพี่ฮาร์ดล่ะ
ยากกว่า
โอเค
แบบมาสคาร่าค่ะ
เริ่มแล้วเหรอเริ่มกัดแล้วเหรอ
เริ่ม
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 แล้ว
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 เริ่มแล้วเอาอะไรมาไม่เริ่มอ่ะที่เราจะเป็นคนเน้นแบบว่าปัดตั้งขึ้นไปเลยบางคนเขาจะขยี้ก่อนแต่เราว่าขยี้มันจะทำคือด้วยลุควันนี้เราอยากให้มันเป็นเส้น
อ่าอุ๊ยทุกคนขนตามันช่วยชีวิตจริงๆนะ
โอ้โห จริง
อ่ะพอมีขนตาปุ๊บโตเลย
ขั้นตอนต่อไปค่ะคุณโยตามาละเดี๋ยวขนตาล่างค่อยมายุ่งแต่ไปคิ้วก่อน
ค่ะ อ่า คิ้วเลยเหรอ
คิ้วเลย
คิ้วเกาหลีนี่เขาเขียนยังไงคะ
เขาจะใช้แบบฝุ่นค่ะคุณโย
แบบฝุ่น
ใช่แบบฝุ่นนะคะ
ที่ดิฉันเรียกโอมมาคืออะไรรู้ไหม
ยังไง
อ่ะแต่งไปด้วยมองไปด้วย คือถ้าโยชิแต่งเองอะหนึ่งเลยก็คือเหมือนเดิม
ไม่แต่คุณโยแต่งสวยขึ้นแบบเนี้ยเห็นรูปในไอจีแล้วแบบนี่
สวยขึ้นไหม
สวย
หวั่น
สวย
ขึ้นไม่
แล้วนะ
ขึ้นไม่ได้ว่าสวยแล
ได้แปลว่าสวยแล้
้
สวย
ว
วโอม
แล้วไม่สวยอยู่
กลัวคนบอกว่าพี่โยแต่งหน้าแต่งลุคอะไรก็แต่งออกมาเหมือนเดิมเลยโอ๊ยกันคนว่าก็เลยอ่ะให้โอมมาแต่งดีกว่าถ้าเขาจะว่าเขาจะได้ว่าโอมไง
เขาไม่ว่าเธอหรอกโยชิเอาเปลี่ยนเป้าหมายเลยเหรอ
เปลี่ยนเป้าหมาย
นี่ค่ะเราก็แค่แบบฟุ้งๆนัวๆให้มันเสมอกับสีผม
อ่
พอยหลักเราต้องคิ้วต้องเหมือนสีผม แต่ก็ไม่เสมอไปแล้วแต่งาน
ค่ะ
แต่งานเกาหลีอ่ะเขาจะให้มัน match กันค่ะ
อืม
นี่
แมทหน้าอย่าเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะคุณโอ
match นี้ match เดียวพอ
ปัง
แล้วเราเดี๋ยวเราจะไปเติมแก้มแบบหน้าแก้มแบบปากก็จะแบวเลยคลิปแบบนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็จะทำการเกลี่ยสีสักนิดนึงคุณโย
ค่ะ
เราต้องการให้แบบว่าละมุนนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็น
เป็นอุปกรณ์ยกคิ้ว
ยก ยกคิ้วนะคะ
หวานยัง หวานยังคะแต่ผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาแล้วว่าหวานมาก
คุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้ากล้องสองคนก็พยักหน้า
หวานมาก ต่อไปเราจะเพิ่มความ contrast ของใบหน้าค่ะนี่เลย จากเมื่อกี้แอ่งแหล่งไปแล้วใช่ไหม
ว่า อ่า
อันนี้แบบช้ำๆ
โอเค
เราจะเพิ่มความช้ำบนใบหน้าเหมือนแบบ
ความช้ำแบบม่วงแบบเขียวอะไรอย่างงี้ไหม
แต่ตอนนี้ผิวจะบอกว่ามันเงาธรรมชาติแบบไม่มันจริงๆ
ค่ะ
เราก็จะเพิ่มเป็นแบบเนื้อครีมนะ เพิ่มความแบบว่า
ความช้ำ
ความช้ำยิ้มนะคะ
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำ
เจ็บความช้ำ
ความเจ็บความเจ็บความช้ำ
เจ็บความเจ็บความช้ำ ยิ้มนะคะ
อืม
โอเค เราเพิ่มความช้ำหน้าแก้มเดี๋ยวเราไปปัดขนตาล่างนะคะ
ค่ะอุ้ยแป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้วนะ
คือ มันมีความน้อยแต่เราใส่ใจใน texture ของผิวเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่ามองบนนะคะ
มาก น้อยแต่มาก
ว่าผิวเราจะเป็นยังไง คุณโยชอบขนตาล่างไหมคะ
ชอบมากค่ะ
งั้นเราจะใส่ให้ แต่เราจะไม่ติดหน้าวันเนี้ยเพราะว่ามีความแบว
อืม จริงๆหลายๆคนอะเข้าใจผิดว่าผิวขาวเท่ากับผิวดีไม่จริงนะคะ
ไม่จริงไม่จริงผิวที่ดีคือจับไปแล้วไม่สาก
ใช่ผิวดีคือแบบมีความชุ่มชื้น
อบอุ้มน้ำ
อบอุ้มน้ำ
ต่อไปเราจะ contour กับคุณโย เนื่องจากเกาหลีอะ
ค่ะ
หน้าเขาจะไม่ชัดมาก แต่ว่าเขาจะแกล้งไม่ชัด
แกล้งเหรอ
ดาเช่ปังมากหนุ่มโหดอะเราจะปัดแบบว่า ฟึบกรอบหน้าไล่เข้ามาปุ๊บ
อืม
ปัดล่างปุ๊บ
หน้าเราก็จะดูมีมิติเนาะ
มีมิติมากขึ้นเนี่ย ลองสังเกตว่าสองข้างเนี่ย การที่เราเพิ่มสีเข้าไปอ่ะ มันก็จะมีมิติมากขึ้น มิติลี้ลับ ใครมีเหนียงนะคะ เน้นตรงนี้ ใต้นี้เลย
อาอันนี้ก็จะแบบเก็บเหนียงไปใช่ไหมคะ
เก็บเหนียง คุณโยมมีเหนียงค่ะ เก็บค่ะ
บ้าไม่มี
<laughs> แกคิดมากเห็นไหม แกคิดมาก
<laughs>
จบ
โอเคอุ๊ยใกล้เสร็จแล้วเหลือปากใช่ไหมคะรวดเร็วทันใจมาก
ใช่ค่ะ อย่างวันนี้คุณโยเนี่ย ชุดสีชมพูใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็แต่งโทนชมพูดูเสื้อผงเสื้อผ้าให้มันแมทกัน
อืม
แล้วแต่โอกาสด้วย
ค่ะ
เราเริ่มขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลงเบสสี
เป็นการรองพื้นปากเหรอคะ
รองพื้นปาก เราจะลงเป็นสีชมพูไปก่อน คือเกาหลีอ่ะเขาจะไม่มีเส้นคมเท่าไหร่ยกเว้นอายไลเนอร์ของเขาที่แบบจะทำให้หน้าของเขาเนี่ยดูเต็มขึ้น ขั้นตอนนี้ก็จะเบลอเกินปากจริงขึ้นไป
อืม ชอบนะคือโย
เหมือนกินมาม่าเผ็ดอ่ะ
ใช่อา feel แบบกินมาม่าเกาหลีเผ็ด
กินแล้วเผ็ด ดูซีรีส์ไปแล้วแบบ
เออ
โอ้ยโจ อย่างเงี้ย
โอ๊ย
โอ้ยโจ
โจ
สี base เสร็จใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเพิ่ม
ค่ะ
layer ให้แบบว่าปากมันมีความโดดออกมานิดนึง เราจะเพิ่มสีเข้มนะคะ ทีนี้
ออกแนวส้ม
มันจะเป็นส้มแดง
ส้มแดง
บางคนอาจจะทาเป็น tint ใช่ปะ แต่เราเลือกที่จะทากลางปาก ให้ปากมันมีความแบบ
เออปกติจะทาเป็น tint ถ้าแบบสีเข้ม
ใช่ แต่อันนี้เราลองเปลี่ยนวิธีดูบ้างให้ปากมันแบบฉันเผ็ดจริง
เจอไปอีก
บอกเลยว่าเผ็ดจริง
เชื่อกูเถอะกูเผ็ดจริงๆไม่ไหว
<laughs> เชื่อเถอะว่าเผ็ดจริง ขนาดนี้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็ยังไม่สุดท้ายเดี๋ยวเราจะขอเพิ่มชมพูแองแหลงนิดนึงให้มันเชื่อมโยงกับตาเนาะเนื่องจากว่าเขาเป็น
ค่ะ
powder เนี่ยเรามา warm นิดนึงแล้วก็ tap
หลายขั้นตอนมาก
คืออย่างที่บอกนะน้อยแต่มาก
เรียบแต่โก้
โก้ไหนจ๊ะโกโก้ที่กินไปเมื่อกี้หรือเปล่าสุดท้ายค่ะกลอสใสคุณผู้ชม
เขาใส่เพิ่มอะไร
เพิ่มความแวววาวมิติที่3 สะดุ้งออกมา
เพราะความปากอิ่มขึ้นมาอีก
ปากอิ่ม คือจากเผ็ดแล้วก็คือปากพอง
ผุพองเป็นหนอง
<laughs> พองเป็นหนอง ผิวหนังอักเสบนะคะหันมานิดนึงจ้ะจึ้งยัง สวยนะ
สวยอยู่
สวย
สวย
แล้วว่าลุคเนี้ยคือออกไปกินข้าวได้แล้วก็อยู่ในประเทศไทยได้เพราะว่าดูเป็นธรรมชาติ
แต่ใส่แมสไม่ได้นะ ปากแบบนี้ใส่แมสไม่ได้นะเลอะ
ไม่แต่ถ้าใครแบบไม่อยากให้เลอะแมสแล้วก็เป็นปาก matte ได้แต่ว่าวันนี้คุณโยไม่ได้ไปไหนอ่ะคุณโยกักตัวอยู่บ้านคุณโยเราก็ต้องสวยเนาะ
แมทจริงๆไม่ต้องเติมกอส อันนี้คือลุคกักตัวอยู่บ้านนะคะทุกคน่
ใช
เดี๋ยวขอตัวไปแต่งอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะคุณโอมเนาะ
ใช่แล้วเดี๋ยวกลับมา
Finish look แล้วค่ะสำหรับ
เสร็จเรียบร้อย
ลุคกักตัวเป็นเกาหลีแบบนี้นะคะ ผิวฉ่ำวาวเงามาก สุขภาพด
สุขีภาพดี
ต้องขอบคุณคุณโอมนะคะ ถือว่าเป็นลุคการแต่งหน้าที่ง่ายนะ
ง่ายแล้วนำไปปรับใช้ได้ด้วย
ใช่ แต่ถามว่าโยชิทำได้ไหม
ได้
ได้อะต้องฝึกนะคะสำหรับคนดูอยู่ที่บ้านคือง่ายมาก
<laughs>
มีไม่กี่สีแล้วก็ซื้อตามกันได้นะคะ
ใช่ ราคาไม่แพง
ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวรอดูลุคสวยๆใน IG ได้เลยค่ะ ปังมากทุกคน เผ็ดเหรอ เผ็ดอะไรเผ็ด
สปาเกตตี้
อ๋อ เมื่อกี้แอบไปกินพริกมา
แอบกินผิดค่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแผ่นมาร์กหน้าตัวนี้นะคะบาโดมากิ Damage Skin Program Mask นะคะ แล้วก็นี่มี DD ครีมด้วยนะคะสำหรับจูจูเน่ดงเบกพลัส DD ครีม SPF 50 PA บวกบวกนะคะ ที่เนรมิตผิวเราให้ดูเกาหลีแบบนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้เราแต่งรูปแบบไหน
ลุคแบบนี้เลย
ก็สามารถขอมาได
ก็ คอมเมนต์มาได้เลยแล้วมันจะได้ create <laughs> ถ้าอยากให้คุณโยแต่งลุคไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยนะอย่าลืม Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะคะช่อง
้ โยชิไม่แต่งเองจะได้แบบหมดปัญหาแต่งหน้าลุคเดิมนะคะทุกคน ได้ค่ะ
Yoshi Official ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกด follow O Makeup ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยสวัสดีค่ะ
ไปถ่ายรูป
ไป
ไป